แซ่บมากแม่ อืม หอมมาก น่าทานมากเลยอ่ะ อืม ต้องลองชิมนิดนึงเนาะ ว่าแซ่บแค่ไหนอ่ะ อ่ะ อืม อืม หวานมาก อืม อร่อย หวานอร่อยมาก หวานอร่อยมาก หวานฉ่ำมากอ่ะ อืม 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 อร่อย
กินไม่เป็น
อันนี้เอาของเธอ
นี่จะถ่ายหรือยัง เริ่มแล้วหรือยัง
ติดเลย
ถ่ายไปตั้งนานแล้วค่ะ
ฉันจะบอกว่าฉันยกลูกนี้ว่าเป็นหมอนทองฉันยกนี้ว่าเป็นชะนีฉันยกนี้ว่าเป็นก้านยาว มันก็เก่งเขาเนี่ย
อืม
เอ้ยบากินไม่เป็น
<laughs> อืม
น้องบาดักกินเป็นก็
อ้าว อืม อืม
เออ
อืม
เออ
อืม อืม
บากินไม่เป็นยังบาข้าวไปเลย บากินไม่เป็น
เอาผักก่อนเนาะ
มันเรียกแบบมันร่วนอ่ะ
อืม เลิศมาก อืมไม่เห็นเลยจ้านี่เลยจ้าไม่เห็นจ้า วู้แซ่บมาก วู้ วู้ อืม
แล้วก็แกะอีกจ้า
อืม อืมว้าว อืม
เนื้อกันดิของเราเนื้อกัน
อืม อร่อยนัว อืมกันบัน
ยกทั้งถาดยกทั้งถาด
เรียนบ้านยังกินไม่ร้อยตัวแกทำไมตา
ยังไม่ถาด
เอ้า
ยกทั้งถาดอ๋อ
เธอต้องกินโชว์ด้วยค่ะ เออ เลิศอืม ต้องกินแบบอร่อยนะคะ เออ กินเลยจ้า ไงล่ะ ไงล่ะ นี่นะคะ หมอนทองเนาะ บอกเลยว่าสดกรอบ อร่อยนะคะ อร่อยมาก หวาน หอม ละมุนลิ้นมากๆค่ะ แบบไม่ต้องเคี้ยวนะคะ เนื้อจะแบบละลายในปากไปเลยจ้า จะสังเกตได้เนาะว่ามันจะมีความแบบว่า เหลวนิด มันจะมีความเหลวนิดๆแต่พูดเลยว่าอร่อยมาก อร่อยพูดเลยไม่เสียดายเงินเลยที่ซื้อมาวันนี้นะคะ
เฮ้ย
เราก็มารีวิวกันเนาะ อันนี้เป็นหมอนทองนะคะ ส่วนเอ่อลูกนี้
นี่เป็นชะนีค่ะเป็นชะนี
นี่เป็นชะนีเนาะ ยังไม่แกะเลยเพราะว่าไม่ไหวแล้วตอนนี้คือ อิ่มมากนะคะ อิ่มมาก อิ่มจริง ๆ เลยคือแบบ เบื่อคำว่าทุเรียนไปเลยนะคะ วันนี้เรามารีวิวกันเนาะแบบสุดมาก จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานทุเรียนมากนะคะ เพราะว่าคือไม่ค่อยกินนานแล้ววันนี้ก็คือ เพิ่งลองกินเป็นครั้งแรก ก็โอเคค่ะ มันให้รสชาติแบบ อร่อยดีนะคะ แบบหวานหอมนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ เราจะมีอะไรมาทานมาทำอาหารเมนูอะไรนะคะฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยค่ะ
เฮ้ 是，เฮ้คือนุ่มหนูตากับ เฮ้คือนุ่มตายว้าว
สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ
จ้า
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาทำเมนูอะไรต้องติดตามในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีจ้า
โอ้ว้าว
อืม